สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นวันแห่งความรัก หรือวันวาเลนไทน์ที่ทุกคนรู้จัก มีบทกวีและเรื่องราวเกี่ยวกับความรักมากมายที่ถูกแต่งขึ้น เชคสเปียร์ก็เป็นหนึ่งในกวีที่เขียนเกี่ยวกับวันแห่งความรักไว้มากมาย แพร่ขยายไปทั่วโลก มีการมอบของขวัญ การ์ด ดอกไม้ให้กัน เพื่อสร้างความทรงจำร่วมกัน เป็นวันที่เต็มไปด้วยความรัก ความโรแมนติก และความสุขค่ะ อย่าลืมมอบความรักให้แก่กันนะคะ
May this Valentine's Day be filled with romance and love. For you. Now your turn.
Wishing you and your loved ones a happy Valentine's Day.
Thank you. Happy Valentine's Day!
Happy Valentine's
愿你的爱带给你幸福和满足。
愿你的爱帮助地球更好过。Happy Valentine！
Happy Valentine!
Happy Valentine's Day!